กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมาติดตามตัวเลขกับน้าแตเนาะครับเนาะ น้าแตฝันแม่นครับ ถืกเลขมาหลายงวดติดต่อกันแฮง จากที่เป็นคน ขอโทษนะครับเด้อ จากที่บ่มีเงินมีทอง ก็ถืกจนได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนเนาะครับเนาะ ถืกจนได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานจนแล้วหลังบักใหญ่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็อยู่เถียงไร่เถียงนา นอนไร่นอนนา บ้านหลังน้อยๆ แต่กี้ เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดเฮือนหลังใหญ่จนเขาซาเบิดบ้านเนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็เลยมาติดตามตัวเลขกับเพิ่น เพิ่นว่าได้สามตัวงวดนี้ ผีเอื้อยตายมาบอกครับ ผีเอื้อยตายมาบอก ไปรับชมนำกันเนาะครับเนาะ เพิ่นนั่งถ่าอยู่ข้างหลังพุ้นครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเด้อ ไปชมกันครับท่านผู้ชม
งวดที่ผ่านมาก็ฝันนี่แล้วค่ะ
โอ้ ฝัน เป็นเลขความฝัน โอ้ นอนอยู่ท่งไฮ่ท่งนา บ่ได้เข้าบ้านบ่ครับนี่
ก็บ่ได้ค่อยเข้าเมือ
เฮาอยู่กับนาเลยเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่นี่เลย
ค่ะ
ครับ อยู่ตลอดไปวันซะ
อยู่มานี่ดนนะ 20 กว่าปีแล้วอยู่นา
โอ้
มาอยู่นี่เป็น 20 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
บ่ได้ขึ้นบ้านเลยเนาะครับเนาะ
บ่ เฮือนอยู่กับนา เถียงอยู่กับนาไปเลย
โอ้
โอ้ ส่วนมากที่ได้นั่น ได้มาแต่ไส เป็นความฝันอย่างเดียวบ่
ได้มาแต่ความฝันนี่แล้วค่ะ
เป็นเจ้าที่เจ้าทางจังซี่บ่ เพิ่นมาบอก
เป็นเจ้าที่เจ้าทางนำไฮ่นำนานี่นะ
ครับ ครับ โอ้ สุดยอดเลย ยินข่าวว่าถืกจนสร้างบ้านใหม่เนาะพ่อเทืองเนาะ อันนี้
จนได้เงินสร้างบ้านว่าซั่นท่านผู้ชม
อันนี้เป็นบ้านหลังเก่าเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่เถียงหลังเก่าเพิ่นอยู่ครับ นี่ทางหลังนี่ก็หลานเพิ่นครับ กวยหลานอยู่นี่ โอ้ย เนาะครับเนาะ
หลานน้อยเนาะ
ก็หลังบ่ใหญ่เนาะพ่อเทืองเนาะ
แม่น
แต่บ้านหลังใหญ่อยู่ทางพู้นนะครับเด้อ ส่วนทางพู้น
เฮ็ดใหม่แล้วครับ
เฮ็ดใหม่ โอ้ โมเดิร์น
เฮ็ดใหม่แล้วเบิด 400,000
แต่ประตูก็ไล่ไล่แล้ว
บ่
โหงหมดเลยครับท่านผู้ชม
เบิด 400,000
400,000 บ่ทันแล้ว
โอ้ย ถืกหลายคักเนาะ
ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ
งวดนี้ก็สิจัดเต็มอีกบ่ครับ
<laughs> งวดนี้เจ้าได้จัก 300,000 นะ คือบ่ได้เฮ็ดให้มันแล้ววะนี่
โอ้ ครับ ครับ โอ้ย ดีใจนำเด้อครับเด้อ ยินดีนำหลายๆ เนาะพ่อเทืองเนาะ
แม่น
ฝันไปจังไดมาจังไดล่ะครับ
ฝันว่าอั่นยายมาบอก
ยายมาบอกนี่
ยายผู้ลาวตายไปบางปีแล้วนี่
แม่คุณน้าบ่ครับ
ป้า
โอ้ ป้า
ป้า ป้า
ป้าเพิ่นมาบอก
ค่ะ
โอ้ย ครับ ถืกสามตัวหรือสองตัวครับ
ถืกสามตัวก็ถืก สองตัวก็ถืก
ป๊าดโธ่ คือคักแท้พ่อเทือง
บ่ธรรมดาเด้เนาะ
ครับ
แต่ละหม่องนี่ถืกสองตัวนี่พอแฮงแล้วครับ อันนี้สามตัวก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
นั่นหลังบักใหญ่เลยเนาะ
งวดเพิ่นมาแล้วบ่ครับงวด
งวดนี้มาเลยนี่
มาแล้ว ว้าย อาสันก็จะได้ตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องอยู่ได้นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ
อารมณ์ดีเนาะ ยิ้มเปื่อยๆ เนาะพ่อเทืองเนาะ <laughs> คนอารมณ์ดี คนมีตังค์เฮ็ดจั่งใดก็ดีเด้อเนาะ พ่อเทืองเนาะ
แม่น
<laughs> คือได้ล่ะ คนมีตังค์นี่
คนมีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภเนาะครับ แม่บัวเนาะ
แม่น
อยากถืกนำเพิ่นเด้จัก
มีโชคมีลาภตัวจะไปทำบุญคู่มื้อ
บ่
ไปวัดตลอด ตลอดได้ไปวัดคู่มื้อ
โอ้ ถึงว่าเฮาอยู่ตรงหน้า แต่ว่าเฮาก็ไปจังหันจังเพล
ไปจังหันตอนเช้าทุกมื้อเลย
ถึงว่าเพิ่นจะมีโชคมีลาภอยู่เรื่อยครับท่านผู้ชม คนเพิ่นเข้าวัดเข้าวานะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นเข้าวัดเข้าวาจังซี่ล่ะครับ คนเฮาก่อนจะได้โชคได้ลาภ เฮาก็ต้องเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก่อนครับผมเนาะ
แม่น
ต้องให้เพิ่นก่อน ก่อนที่จะได้
ครับ
คือเพิ่นว่านั่นล่ะครับท่านผู้ชม เอาบ่ว่าหลายยายห่างครับท่านผู้ชมเนาะ มาถามเลย ว่าเพิ่นมาบอกโดนแล้วบ่ครับผม ที่ว่ามางวด
มาบอกบางสองสามมื้อนี่นะ
สองสามมื้อนี่เอง
ครับ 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 สามตัวหรือสองตัวล่ะ
สามตัวก็มี สองตัวก็มี
โอ้ย
โอ้
แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว
ท่านผู้ชม แน่นอน แน่นอน ตัวใดครับผม
สามตัวนั่น 437
437
437 437 เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ เลขก็สวยงามอยู่ครับ
บานสองตัวนั่น 39 กับ 57
39 57
39
โอ้ มันสิโง่ไวแท้เนาะ
57 ครับ
57 นี่โง่มาอีกแล้วเนาะ
ครับ
ไว้แล้ว แต่เก่ามันก็คาบเดียวได้ มันก็มา
ครับ
ข้ามไปวีคหนึ่งสองวีค ครับ ก็มาได้เลขตัวเก่า
แต่ 83 ก็ยังมาเนาะพ่อเทือง
สามเทื่อเลย <laughs> 2 เดือนสามเทื่อแล้วครับท่านผู้ชม
ครับ
83 38
ใส่ได้จดไว้อยู่บ่ครับ
บ่ค่อยหนีเนาะพ่อเนาะ บ่ค่อยหนีเลย เอาอีหลี เออ
มาเบิ่งเบิ่ง
บ่ไปไกลได้
มาเบิ่งหน่อยครับ
เพิ่นมาในลักษณะจังไดคุณน้า บอกสู่ฟัง
มาเพิ่นก็มา อันจะได้เงินซื้อเอาเด้อ ว่าซั่นสิบอกว่าซั่นติ
โอ้ เพิ่นฮ้องบอกเลยบ่
ฮ้องบ่
มาเป็นผีบ่หรือไปมาเป็นโตคน
มาเป็นโตคนนี่นะ
โอ้ แต่ว่าเจ้าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วบ่
เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว ได้สิ 2 ปีแล้ว
ได้เกือบ 2 ปีแล้วเนาะ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
เดือนมกรานี่ก็ 2 ปีเต็มนะ
ครับผม พ่อเทืองก็ขอแสดงความเสียใจนำคุณน้าเนาะครับผมเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นเสียคนที่เป็นน้าที่บอกหรือเป็นเป็นป้า
ป้า เป็นเอื้อย
เป็นพี่สาว
เป็นพี่สาว
เป็นเอื้อย พี่สาว
เนาะ แต่กี้ก็นอนอยู่นี่นะเนาะครับ อยู่เถียงนี่เนาะครับ
นอนอยู่เถียงนี่นะแต่กี้
โอ้ย ครับ ดีใจนำหลายเด้อครับ ได้สร้างบ้านใหม่เนาะ
นอนอยู่เถียงนาน้อยนี่ที่แต่กี้ บ้านนี้ถืกเลขมีเงินก็ขึ้นไปบ้านหลังใหม่พุ้นติพุ้น
ใช่
โอ้ เดี๋ยวนี้ย้ายขึ้นไปอยู่เบิ่ง พุ่นแล้วว่าซั่นซะ
เดี๋ยวเบิ่งบ้านก่อนเด้อ เดี๋ยวคราวหนึ่ง คราวหนึ่ง ส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งได้
ท่านผู้ชมเนาะ
หน่อยหนึ่ง โอ้ย สะเทือนนี่เด้อครับเด้อ โอ้ย หมาก็ออกลูก
มาให้โชคให้ลาภมักจะเป็นเอื้อยบ่
เป็นเอื้อย
บ่คิดว่าแม่นพ่อแม่นแม่สิบ่
เออ เฮือนหลังใหญ่เนาะพุ่นน่ะ
พ่อแม่นี่
พุ่นเด้อครับท่านผู้ชม พุ่น พุ่น หลังพุ่นล่ะครับ เบิด 400,000 ล่ะ โอ้
พ่อแม่นี่เพิ่น
ยังบ่แล้วบ่ครับนี่ โอ้ ครับ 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 ครับ
แต่ว่าบ่มาไกลจักเทื่อ มีแต่เอื้อย พันกันเนาะ
มันเห็นอยู่เรื่อย
คล้ายๆ เพิ่นอยากได้เฮ็ดบุญ อยากให้เฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไปหาเพิ่นมั้งเนาะ
แม่นบ่
ถึงว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภนำ
บ่ได้เฮ็ดบุญนำเพิ่นอยู่ ว่าอยู่ดีมีแฮงก็
แม่นบ่ เพิ่นได้เฮ็ดนำเพิ่นแม่นบ่โอ้ย
บ่ได้เฮ็ด
แม่น แม่นละท่านครับ ท่านผู้ชมเนาะ
ปีหน้าปีใดเฮ็ดบุญนำเพิ่น
เพิ่นอยากได้กองบุญเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็ย้อนเพิ่นมาบอกเนาะ
ลาภแม่น
สี่
บ่ ไปตรงกับเลขพ่อใหญ่หญิงบ่
เดี๋ยว เด้อ 437 437 เลขสองตัวนี่ก็ 39 57 มักตัวใดครับ มักตัวใด นี่
มักอัน 39 กับเลขสามตัวติ
โอ้
มัก 39 กับ 437
แม่นกับเลขสามตัวนั่น
โอ้ พ่อใหญ่หญิง 374 ของคุณน้าเรา 437 โอ้ย เลขตัวเดียวกันครับท่านผู้ชมเนาะ กับเลขคุณสมพงษ์ คุณสมพงษ์
ครับ
ที่อยู่ทางจังหวัดศรีเกษครับผม ที่เพิ่นดังๆ บางบอกถึงสามงวดสองงวดซ้อนครับผม ก็เพิ่งหลุดไปงวดที่ผ่านมา แต่ว่างวดนี้บ่แน่ครับ อาจจะมาสามตัวตรงๆ ก็เป็นไปได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมเนาะ ก็ยังพอเที่ยงเคยบอกล่ะครับ ชอบก็จัด ขัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน ถึงว่าจะบ่มักก็ขอขอบคุณขอบคุณคือเก่าครับผม ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในใจอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
โอ้ พ่อกับแม่นี่บ่มาไกลอีกเลย
บ่ แม่ตายไปโดนแล้ว โอ้ย เพิ่น 30 กว่าปีล่ะ
ไปเกิดแล้วเนาะ
ครับ
แม่นตัวก็สิเนาะ
เกิดใหม่นะ
เพิ่นก็สิไปตัว ก็สิยังแต่เอื้อยที่เฮาก็ 2 ปีเนาะ
ครับ
เดือนมกรานี่ก็ 2 ปีเต็ม
ก่อนเพิ่นสิมาดูเพิ่นอยากได้กองบุญ
บ่
บ่ได้เฮ็ดกองบุญนำเพิ่น
โอ้ บ่ได้ทำบุญไปให้ลาว
บ่
โอ้ย นี่
เอา เพื่อว่าหาตัวเลขคุณน้าเพิ่น
ให้มันเข้างวดนี้เนาะครับ
ท่านใดอยากเฮ็ดบุญกับเพิ่นก็สามารถโทรมาหาบ่าวแอม มาหาพ่อเทืองได้เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เฮาคนไทยใจบุญใจกุศล เฮ็ดบุญสร้างน้ำนำกันครับผมเนาะ
ครับ
ตัวใดก็เว้าอีกแน่ครั้งหนึ่งคุณน้า
437 กับ 39 กับ 57
437 437 ครับ 39 57 แต่ว่าคุณน้าบอกว่ามักหลายเลขสามตัวนี้ 437 กับ 39 เนาะครับเนาะ แต่ว่าเลขหาอยู่ไสก็มีแต่เก้าเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ แม่นอยู่พ่อเทืองครับ
เก้านี่สิมาตลอดเลย
ครับ
แล้วแต่คู่มันเท่านั้นว่าไผสิจับคู่ใด บางคนก็ได้ 91 90 92 บางคนก็ได้ 94 97 93 จังซั่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าหลักเก้านี่ยืนคัก
ครับ ครับ ครับ
เอาพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
พ่อเทืองกะเนาะ
ปีใหม่ล่ะ
หาเพิ่นมาบอกนะ หาเพิ่นอยากได้กองบุญเพิ่นมาบอกเนาะ
มาได้ร่ำรวยปีใหม่นี่ เงินเที่ยวปีใหม่
ครับ แม่น
ครับผมเนาะ แม่น แม่น ควบคุณน้าครับผมเนาะ
เออ ก็สิเอานำอยู่นั่นแหล้วครับ แนวถืกมาหลายงวดจนได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน โอ้ ใครอยู่มีไฟเนาะครับเนาะ มีไฟมาใส่โซลาร์เซลล์หรือเป็นไฟฟ้านี่ครับ
ไฟฟ้า
โอ้ เข้าท่าเข้าท่า
ดีเนาะ
เข้าท่า
มีน้ำไหลไฟสว่างก็อยู่ได้เบิดแล้ว อยู่ไสก็ได้
น้ำครบเบิด น้ำบ่อ เจาะสองบ่อพุ้น
โอ้ สองบ่อ
น้ำเจาะสองบ่อ
บ่อบาดาล
บ่ใส่บาดาลน่ะใส่ซ้ำเบิดใส่อันนี้ล่ะ
โอ้หมานคักหมานแน่เนาะพอเทืองเนาะ
เอาครับท่านผู้ชมนะพอเที่ยงก็สรุปตัวเลขให้ฟัง
ครับผมท่านผู้ชมเนาะครับเนาะบ่าวแอมเราทงก็สิสรุปตัวเลขเด้อครับเด้ออันนี้เป็นเฮือนเพิ่นนะครับเป็นบ้านถือเลข400,000เนาะครับเนาะเฮ็ดก็ยังบ่ทันแล้วดอกงวดนี้ก็สิจัดเต็มๆอีกครับตัวนี้ล่ะครับเพิ่นมัก437 437 39 57 39นี่เพิ่นมักแห้งเด้อครับเด้อกับเลข3ตัวครับ ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ประธานมีโชคมีดวงเด้อครับเด้อโอ้เฮ็ดบ้านหลังใหญ่เนาะครับเนาะ โอ้ปลูกปักพริก อันนี้ก็เป็นบ้านหลังเก่าเพิ่นนะครับท่านผู้ชม เป็นบ้านหลังเก่าเพิ่นนี่หลังนี่แหละครับ ผม หลังนี่ หลังอยู่แก่ทั้งผีนะครับ อันนี้เป็นคอกเฟืองเพิ่นครับ เป็นคอกเฟืองเพิ่นหม่องเก็บเฟืองเก็บหยังครับท่านผู้ชม เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมรอทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ เฮงเฮงรวยรวยครับ สวัสดีครับ 437 437 39 57